ရေချိုးပြီးလား
สูบปลาครับพี่น้อง
อืม
มาสูบปลา
อืม ရေချိုးပြီးအေးလဲ
สิมีปลาบ่ครับมาลุ้นกัน
ฮะ ဘာပြီးတယ်လား
แต่ว่าเป็นแต่แห่งท่านบ่จักครับพี่น้อง
အလိုဘာဘာပြီးအလိုဘာဘာတုံ ဘင်းမာ
ไดโว 2 นิ้วครับพี่น้อง
ဟယ်လိုဘယ်တူတုံဘင်းမာมาชูว่า มาชูว่ามาเปียวอ่ะจะ
บัวอยู่นี่มันไปใส่วะ
มาชูว่าอาคูเปียวพวกล่ะ
ปลาไหม
พวกล่ะ มันนี่นูเปียวชูว่าเปียว เล่จะนอที่แดมาชูว่าเนี่ยอาคูเปียว น้าจะนอนหน้าแรงชูมา อาคูเปียว นี่อาคูยันนี่อาคูเปียวคนคอเปียวพวกล่ะ
เอาเห็นมา
อืมมา
ถ้าเป็นวิดีโอสั้นหรือวิดีโอยาวเนี่ย
ฮะ
วิดีโอสั้นหรือวิดีโอยาวเนี่ย
ที่น
ฮะ
บาพินอ
วิดีโอ ยาว
มีไม่เอาโคสกายเปียว
มันคือดีอยู่นี่วะท่านนี่
มันอยู่นะคะ
ฮะ อืมตูอาคูตู อาคูจะนอ บอส อาตูตูตะเมียซาตูโคสวาเปียว
เอาเปลี่ยนมาก่อน
หน้าเปียวพี่ เบตัวลา ใช่ไหมสกายเปียว เปียวสิ
ป่าเทือน
มาพี่ มาเลย ฮัลโหล อาจารย์ล่ะ อืม มาเปียมาลาล่ะ สกายเปียวล่ะ ฮัลโหล ฮะ ฮัลโหล อืมต้องเป็นมาล่ะ โอเคโอเค ကျွန်တော်မဆောက်ပါနော်ကျွန်တော်ပြန်လာအဲ့ကျွန်တော်မေးရောက်ကျွန်တော် ကျွန်တော်ချင်းနာရီမေးရောက်ကျွန်တော်ချင်းနာရီခွဲဟိုအတူတူတမီစာစကားပြော နားလေ နားလေ
โอ้โห
တူတူပြော
แล้วเอามือไปปิดกล้องให้หยังถ่ายใหม่บ่พ่อ
ဒီမှာ ဆောက်ပါ စကားပြော ဆဲနိုင်
ถ่ายใหม่บ่
เดี๋ยว
อืม
ให้มันนั่นก็น้ำมันแห้งตัวนี้มัน บอกเลยว่ามันมีปลาหันมันดิ่นบัวบัว
နား
ปิดคลิป
อ่า
แคบ
ครับพี่น้อง ได้แล้วครับพ่อของไงแล้วครับพี่น้อง
มีการแน่เปียว เปียวเปียวจะนอนเมที่นี่กูที่แบบเปียว
ได้อีหยังล่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบรุด
ของไงพี่น้อง
พยานยาก ยิ้มมาให้เขาเบิ่งนะ
ตักเอาตักมา
เตะตุยอันนี้
อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ตุย ตัวโป๊ะเตะโป่งตัวโป๊ะตัวเตะโป่งตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยน
ตัวใหญ่ๆ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว อืม อืม
โดดลงมาเลยผา
มันน่ะเปลี่ยนมาละเป็น นอชินนายีนอเมยอนอเนี่ย
เขาเป็นอย่างกล่องคือมัว
ฮะ
ตะเก
กล่องมัว
มันมั่วเอง
อาจจะดู เป็นซา เป็นซาดี
ได้แล้วครับพี่น้อง ของใหญ่ของใหญ่
โอ้นายีนอ
โอ้สองตัวเลย
มีแม่ว่ากูสตาเปียวนั่น
ที่เอาตัวนึงอุ้ย
ตัวหมามาลาเท่าไหร่
คุ้มแล้วครับพี่น้องเหมาซา200ครับ
มาลาเนาะโลทวาตูเปียว
บ่อน้ำมาใส่มันบ่
พี่ไปก่อน
ตัวหมาทวา
ไม่ต้องใส่กันได้
ตาเปียวตูเปียวพี่ล่ะ
พี่ไปก่อน
ได้สองตัวเลยบ่ลูก
ได้อีกแล้วครับพี่น้อง
ตูเปียวบีว่า ตูเปียวว่าตูเปียวว่าตัวหมา จะมีซาคอล่ะเมื่อล่ะ เออ
ตีโตแล้วครับพี่น้อง
ที่เจ้าเด็ก
ที่จะนอโคอะไรเออตูเปียว
ถ่ายมาถ่ายมาพี่
อ่า บาพี่เดอาคูเปียลาอาคูอาเด อ่า ไอ้ กะเลเนี่ย
อันนี้มันขึ้นฟังแล้ว
กะเลีย
เห็นไหม
บ่เห็นอ่ะ
เห็นว่าปะ
เห็นพออยู่ ลูกโดดลงไป
อืม
พาโดดบ่
กะเลเซชวนเนาะ
เอาบ่ เออแม่นนี่แหละหน้าที่กูเล่น
อืม
น้ำลึกบ่พ่อ
ฮัลโหล
น้ำลึกบ่
อืม โอเคไปก่อนอืมครับ
สี่ตัว ตัวหน่อยบ่ น้อย เอาหัวมาบัง
ทำเหมือนมีรถส่วนตัวเลย บอกว่ารถไม่มี ถามว่าจองเมื่อไหร่เนี่ยจองวันนี้อ่ะทำไมมึงไม่จองตั้งแต่เมื่อวาน เขาจองเรียบร้อยแล้วไม่มีรถมา ผมว่าเนี่ยนี่ญาติเขานัดคุยเรื่องธุระเรื่องงานเรื่องอะไรต้องให้ผมมานั่งฟังอีกคนเดียวเนี่ย
ซื้อเลย
ซื้อพี่ ที่บ้านมีคันหนึ่งไม่ได้ขับเลยจอด เปลี่ยนลมเปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่นะเปลี่ยนยางเลย ไม่ได้ขับไปด้วยอะอยู่กรุงเทพขี้เกียจออกไปเหนื่อย เบื่อ
เสียงเข้า พี่อัดคลิปหนึ่ง พี่อัดคลิปหนึ่ง
คลิปอะไร
อัดคลิปวิดีโอใส่บนข้าวบัญชี
แต่เสียงผมเข้าว่ะ
เข้า
โอ้พี่ไม่บอกอ่ะ เสียเวลานะ
ฮะ
เสียเวลาพี่
ไม่เป็นไรใส่ไปเลยนะ
ได้อีกแล้วแต่ ได้บ่ ได้แล้ว ได้หาโตแล้วครับผม ได้อีกแล้วแต่ โอ้ได้ทีแท้ ตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ได้ที่แท
โอ้ตัวให้ญ่
ฮะ
ตัวใหญ่
โอ้ตัวนี้อะไรเนี่ย
หกโตแล้ว
ไปไหมฮะ
เนี่ย
ไป
ได้ไหนวะ
ป้าเตะ
ที่ไหนวะ
เห็นไหม
อุ้ยปลาเข็ง
เข็งบ่
แม่น
เอาขึ้นมาดิ
เดี๋ยวกูหาใบตองจับวันไหนที่ปักมือกู บ่ได้แดกบ่ได้แดกว่า บ่ได้แดก
มันมีน้ำแต่ปลาเค็ง เฮ้ยบอกเขาอยากบอกคลิปบ่ได้
ฮะ
บอกเขาอยากบอกคลิปบ่ได้
เออมือน มือนมันอะไรกัน บ่ได้กินบ่ได้กิน
เฮ้ยมันลงแล้วเฮ้ยพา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  บักพา พ่อมันลงมาแล้วบักพาเห็นยังไม่รู้เนี่ย
โอ้ โอ้ย
ไผ่พาใส่กางเกงขายาวมา
กูก็ว่าได้ว่ากูสิว่าที่ดักกูไปตัดผมเนี่ย
เจ๊
มันลงที่ไหนอ่ะ
ลงแถวๆนี่แหละพ่อ
กูบ่ได้ว่าสิมาที่
ไม่ต้องกลับมาเอาหรอก
ฮะ
เอาแถวนั้นให้เบิดก่อน พาลงไปซอยดิ
แล้ว
เนี่ย ทหารราบ พ่อคือพ่อไปสมัครเป็นทหารเรือหรอ
นั่นแหละกูว่าสิไปเมื่อ
เฮ้ยนั่นเด้พ่อมันเด้ง ไปเมืองเนี่ย
เฮ้ยบอลไปเมื่อไปตัดผม
มึงเลยขี่จักรยานไป
เออไปอยู่สองคนเลยกู แต่กูกลับมากูว่าสิ
อ้าวบ่มาก็ได้เด้ล่ะ
กูว่ากูเห็นปลาวะเนี่ย
ลงไปเอา พ่อบอกพาอยากลงไปซอย
เนี่ยอะไร
หาปลาเค็งน่ะปลาที่บอกพาประเทศตก7 นาทีแล้ว
เกิน
โอเคไปคลิป ได้ละ
โอ้
ได้แล้วครับพี่น้องโอ๊ย เออยังไงคือเก่าครับ
เกือบ เร็วเร็วเร็วพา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 อย่าพลาด
จอดซีน่า
ตอนนี้ได้จากตัวแล้วครับพา
ได้หาโลแล้วครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดโต๊ะแล้วครับพี่น้อง
นั่งต่อ
นั่งต่อ โอ้ย มองนั่งเก้าผมก็ดีดี
นั่งอยู่หน้าหูดู
เจ๊
ตัวข้าง
อ้าว โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ มองนั่งหรือสไลเดอร์ กังกุลีกุลี วาจา
โอ้ยปลาเค็งใหญ่ไหมบอกพาเฮ็ดบ่น่าเฮ็ดเฮียเลยวะ
เออพาให้หน่อยบ่รู้เรื่อง บ่ไปเลย จับมันไปเลยมันบ่น้ำมันบ่เจ็บหรอก วิถีบ้านบ้าน
เขาว่าตัวนี้ดีพี่ลบฝ้าลบอะไรดำๆอ่ะ ของ ของ ยันฮีครับ มันไม่ ผมลองใช้อยู่เนี่ย ฝ้าเนี่ยครับดำๆตรงที่
เนี่ยนะเข้าตีเกมไปเนี่ย
ยัง
กินแล้ว
ก็ลองดู
เราเปลี่ยนมาขวดน้ำแดงเลยไหม
ผมก็ใช้ได้ประมาณสักปีนึงแหละ
น่าสิเปลี่ยนแล้ว
เอาอีกดิน้อยไป ทาคนเดียวจะรู้ยังไงบอกว่าซื้อหลอดนึง
มีขายไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วต้องไปซื้อผมไปซื้อในห้าง
ตั้งแต่เราได้ของมาใหม่ๆเราเอามาบูชา
หลอดไม่แพง200 กว่าบาท
ได้เองไหม
ฮะ
20 มิลลิกรัม
กูต้องไปหามากูต้องไปลองซิมแหละ
จริงเหรอ
ถ้าหน้าใส
ซิมน้ำแดงแล้ว
เมื่อไหร่ ให้นึกถึงครูเต้ยอภิวัตร โปรดได้ฟังเพลงนี้ ครูเต้ยครับ
3 นาที
โอ้ยไม่ได้ปิดฝา
ผ่านไปแล้ว3 นาทีนะครับยังไม่ได้สักตัวเลย
แม่ง เละเทะเต็มนั้นเลยอ่ะ ตายแล้ว
ปิดไปก่อน เดี๋ยวดิ
ได้บอ
ไม่ได้
อ้าวปิดแล้ว โอเค